ความ smooth อัตราเร่งนะคะ มัน smooth ขึ้นแล้วมันดูลื่นไหลอะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรอยู่ที่ร้านธนาพรมอไซค์ค่ะ อยู่พัทยาใต้บ้านแพรเองทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ยแพรเอารถของแพรนะคะ มาเช็คระยะ แล้วก็วันนี้นะคะมีไฮไลท์เลยก็คือแพรจะพาสาวๆเนี่ยที่ไม่รู้ว่าการเช็คระยะของรถเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง มีขั้นตอนยังไง และเราจะมีวิธีดูยังไงว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันสำคัญมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้แพรจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันยังไปไปเลย สวัสดีค่ะช่างบาส
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็วันนี้แพรฝากด้วยนะคะ แพรอยากรู้ว่ารถของแพรเนี่ยถ้าเช็คระยะแล้วมันต้องเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง รถนี้เป็นรถที่แพรใช้ประจำทุกวันจริงๆไปตะลงตลาดอะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็เลยอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ถ้าให้ดีเลยต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
เพราะว่ามันสำคัญมากครับ เวลาวิ่งไกลทำให้เครื่องร้อนง่ายใช่ครับ
อ๋อ อ่า ก็คือมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งละ
ครับ
แล้วก็อะไรอีกนะคะ
ยางแล้วก็ไส้กรอง
แล้วก็ไส้กรองโอเค
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าหลักๆเลยในการที่แบบเอารถมาเช็คระยะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
โอเค แล้วอันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
อ๋อ ไม่นานครับ ประมาณ สามสิบนาทีประมาณ
สองนาที
โอ้โฮ
อ๋อสามสิบนาทีโอเค
ครับ <chuckles>
โอเค ไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปรอดูนะคะว่าช่างบาสจะบำรุงดูแลน้องยังไงบ้าง
ครับ
โอเคแพรใช้น้ำมันเครื่องอะไรพี่วันนี้
ได้ครับ
นี่เลยจ้า วันนี้นะคะ แพรใช้น้ำมันเครื่อง ENEOS โฟร์ เอ ที ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันเกรดรวมเทคโนโลยีสังเคราะห์ค่ะ ได้รับมาตรฐาน JASO เอ็ม บี นะคะ ค่าความหนืดเนี่ย เอส เอ อี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ค่ะ อันนี้นะคะเหมาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เกียร์อัตโนมัติค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะทุกคน เราเห็นน้องจิ๋วนี้ไหมคะ ตัวจิ๋วๆนี้นะคะก็คือ ENEOS Scooter Gear Oil ค่ะ หรือว่าน้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะก็ได้รับมาตรฐานเหมือนกันนะคะ เป็น เอ พี ไอ จี แอล ไฟว์ นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค่าความหนืดของเขาก็คือ เอส เอ อี นะคะ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ เราก็จะใช้คู่กันเลยนะคะ ในวันนี้ในการเปลี่ยนรถของแท้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะ เรียบร้อยแล้วนะคะกับการเช็คระยะรถมอเตอร์ไซค์ของแพรก็ทั้งหมดขั้นตอนในวันนี้นะคะที่ช่างบาสได้ทำให้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะคะแล้วก็มีกรองอากาศด้วยโดยช่างบาสเนี่ยเขาก็มีการปัดเป่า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 ทำความสะอาดให้แพรแล้วก็สุดท้ายนะคะก็เป็นการเช็คลมยางเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยแพรจะขอไปขี่น้องเพื่อ test ดูว่าการขับขี่หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยจะ smooth แค่ไหนอัตราการเร่งจะเป็นยังไงพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก็คันนี้นะคะก็เอาไปเช็คระยะมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แพรก็ลองเอาไปขี่มาเพราะว่าเราอยากรู้ไงว่าพอเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ ENEOS เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตะกี้นะ feeling แรกที่จับได้เลยก็คือความ smooth อัตราเร่งนะคะมัน smooth ขึ้นแล้วมันดูลื่นไหลอะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่าแพรเชื่อเลยหลายๆคนที่ใช้รถหนักๆอย่างแพรเนี่ยตัวนี้แพรขับทุกวันทุกคนแล้วบางครั้งเราก็ลืมดูแลน้องไงแล้วพอถึงเวลาที่เราจะต้องเอารถไปเช็คระยะเนี่ยพอได้เปลี่ยนปุ๊บแพรก็รู้สึกเลยว่า อย่างนี้เลยดีขึ้นจริงรู้สึกว่าเหมือนเราได้แบบว่า refresh อะรถมันก็จะสดชื่นขึ้นนะคะแล้วแพรมองว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะคะก็อยากจะฝากสาวๆนะคะที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างแพรนะคะก็อย่าลืมดูแลน้องเขาด้วยนะคะเช็คระยะน้องเขาแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะคะก็จริงๆอะแพรอยากจะเหมือนเป็น trick เล็กๆแล้วกันสำหรับสาวๆที่เวลาไปเข้าศูนย์แล้วก็ไปรับบริการการเช็คระยะนะคะสิ่งหนึ่งที่สาวๆควรคำนึงถึงรายการทั้งหมดที่แพรไปทำในวันนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะสองก็จะคือเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายสามก็จะเป็นเกี่ยวกับกรองอากาศนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่ๆเขาก็จะมีการปัดเป่าเช็ดทำความสะอาดให้เราแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะก็คือการเช็คลมยางค่ะและนี่นะคะก็คือเป็นรายการสำคัญที่เราจะต้องทำในการเช็คระยะแต่ละรอบนะคะก็ฝากไว้ค่ะสาวๆจะได้ไม่โดนหลอกไงเวลาเราไปร้านต่างๆวันนี้นะคะแพรก็ได้ใช้ ENEOS โฟร์ เอ ที ค่ะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็ได้ใช้ ENEOS เป็น Scooter Gear Oil นะคะในการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายด้วยค่ะฝากเพื่อนๆนะคะติดตาม ENEOSThailand ได้ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเว็บไซต์ค่ะอันนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ของ ENEOS เนี่ยได้ที่อู่ทั่วประเทศเลยหรือจะเป็นศูนย์ที่มีจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าที่ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางพี่ๆ BoxZa Racing นะคะที่บุกมาหาแพรถึงพัทยาแล้วก็มาถ่ายทำคลิปสวยๆในวันนี้ให้เรานะคะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากแพรด้วยนะคะแพรทวินันท์ทุกช่องทางวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Without the pain. Without the pain.